ฉันชื่อตาเภา ดูหน้าชัดๆ หน้าคมตาคมแบบเนี้ย คนไทยแท้ๆเว้ย
เพราะนิสัยกวนๆและความแก่นแก้วจึงเกือบมีเรื่องปะทะอารมณ์กับจิ๊กโก๋ที่มากวนใจหาเรื่องในฉากเปิดตัวของเก้าสุภัสราหรือตะเภาซะแล้ว
ฉันเป็นคน ไม่ต้องให้ใคร
ในขณะที่กันหรือหมากปริญมาเจอเข้าพอดี เลยช่วยตะเภาไว้จนมีเรื่องชกต่อยกัน ซึ่งเบื้องหลังการถ่ายทำฉากนี้มีการซักซ้อมกันหลายครั้งเพื่อความแม่นยำเพราะหมากต้องเป็นฝ่ายรับหมัดเต็มๆ
นิดหน่อยนิดหน่อยต้องมี
นี่เรียกว่าน้อยเนาะ
นี่เรียกว่าน้อยมากนะฮะก็ถ่ายไปแล้วประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับอันนี้เรียกว่าน้อยมากแค่แบบจิ๊บจิ๊บประเดิมฮะ
ให้กำลังใจพี่ชายสุดที่รักเราอยู่ห่างๆ ช่วยไม่ได้ค่ะ ยังไม่ถึงตอนพีคยังไม่ถึงตอนพีค
นี่ เดี๋ยวต้องดูไปเรื่อยๆคนนี้เขาจะเก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้น
นอกจากบทบู๊เข้มข้นของเรื่องนี้แล้ว คุณผู้ชมยังจะได้เห็นความตั้งใจในการสร้างรายละเอียดของฉากในคมแฝกอีกด้วย อย่างร้านกาแฟของครอบครัวตะเภาเป็นบรรยากาศเก่าเหมือนร้านเมื่อ 40 ปีที่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นถังใส่เงิน ตู้เก็บวัตถุดิบ หรือแม้แต่โต๊ะและเก้าอี้ ผู้จัดนกฉัตรชัยลงทุนขนของเก่ามาเซตฉากที่ช่อง3หนองแขมเอง ซึ่งพี่นกตั้งใจให้มีรายละเอียดใกล้เคียงในความทรงจำของตัวเองให้ได้มากที่สุด รวมถึงบริเวณโดยรอบตลาดเมืองพลยังมีร้านตัดผมร้านหนังสือ หรือแม้แต่ร้านตัดเสื้ออีกด้วย
ในสมัยหนึ่งสมัยเด็กๆว่าเฮ้ยร้านกาแฟที่เราเคยเห็นเป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้นี่เพื่อนๆ ที่เคยผ่านเหตุการณ์ไปด้วยกันก็ถามว่าเฮ้ยมันมีอะไรบ้างตอนนี้มันมีอะไรอะไรเงี้ยก็ถามมันมีของเก่าจริงๆ ที่เราไปหามาแล้วก็มีของใหม่ที่ทำให้ดูเป็นของเก่าโต๊ะอะไรพวกนี้ก็เป็นของเก่าจริงๆ น่าจะครึ่งหนึ่งแล้วนะครับน่าจะครึ่งหนึ่งแล้วก็เหลือครึ่งหนึ่งมันไม่มีอะไรยากหรอกครับ <laughs> เพียงแต่ว่ามันไม่ง่าย <laughs> มันไม่มีอะไรง่ายไม่มีอะไรยากจริงๆ ก็ยังมีอีกหลายๆฉากครับส่วนใหญ่ที่ยากก็เป็นที่มันไม่ง่ายก็คือฉากแอคชั่นทั้งหลายแล้วก็ ฉากที่จะทำไงให้คนดู รู้สึก สนุกไปกับ ตัวละครสนุกไปกับเนื้อเรื่องมากกว่าเพราะว่าแอคชั่นมันก็คือแอคชั่นแต่ว่าทำไงให้คนตามเนื้อเรื่อง ให้สนุกสนานให้แล้วก็ติดตามตัวละครแล้วติดตามเนื้อเรื่องมากกว่า
ตามลุ้นตามเชียร์ให้กำลังใจในการเกรียงไกรและตะเภาปราบนายแสนราชสีห์ให้ได้ในคมแฝก มุกรวีศรีใหญ่รายงาน
เป็นการสับขาหลอกค่ะ บอกว่าเป็นฉากของนักแสดงหญิงแต่ในเรื่องมีนักแสดงชายนะคะ
เขายังชั่วแล้วใช่ไหมสบายใจแล้วนะครับ
มา